วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งตรงกับวันทรงพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บุคคลสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระนามเดิมว่า สิน ทรงพระราชสมภพเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านใกล้กำแพงพระนครศรีอยุธยา พระราชบิดามีบรรดาศักดิ์เป็นขุนพัฒน์ พระราชมารดาชื่อนกเอี้ยง ต่อมาภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระเทพมาตย์ พระเจ้ายาจักรี สมุหนายก ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้ขอรับไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี พระเจ้ายาจักรีได้นำเข้าถวายตัวรับราชการเป็นมหาดเล็ก ทำราชการอยู่ในบังคับบัญชาการของหลวงศักดิ์นายเวร เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี พระเจ้ายาจักรีได้ทำการอุปสมบทในสำนักพระอาจารย์ทองดี วัดโกษาวาสหรือวัดเชิงท่า เมื่ออยู่ได้สามพรรษาแล้วจึงลาสิกขาเข้ารับราชการตามเดิม ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สาม ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นข้าหลวงพิเศษเดินทางไปชำระคดีความตามหัวเมืองฝ่ายเหนือ มีความดีความชอบ ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นหลวงยกกระบัดเมืองตาก ต่อมาเมื่อพญาตากถึงแก่กรรม ก็ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นพญาตากแทน แต่แล้วเมื่อพม่ากำลังล้อมเข้ากรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าครั้งที่สอง พญาตากได้เข้ามาช่วยราชการป้องกันกรุงศรีอยุธยาอย่างเข้มแข็ง แต่ในที่สุดเมื่อเห็นว่าการป้องกันกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้น ไม่อำนวยให้กระทำได้อย่างเต็มที่ และอยู่นอกอำนาจหน้าที่ของพระองค์จะแก้ไขได้ จึงได้หาทางต่อสู้ใหม่ด้วยการตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไป ด้วยกำลังเล็กน้อยเพียง ห้าร้อย คนเท่านั้น ก่อนที่จะต่อสู้กับกองทัพพม่าที่บ้านพรานนกและได้รับชัยชนะกลับมา จากนั้นได้นำกำลังไปตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรี เพื่อรวบรวมกำลังมากู้กรุงศรีอยุธยาที่เสียแก่พม่าเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ และเมื่อพระองค์ทรงรวบรวมกำลังพลได้ประมาณ ห้าพัน คน กับเรือรบ หนึ่งร้อย ลำ ก็ได้ทำการยกกำลังทางเรือเข้ายึดเมืองธนบุรี ในเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด พระองค์ได้ตีค่ายทหารพม่าที่ค่ายโพสามต้น และค่ายอื่นๆจนแตกทุกค่าย ทำการกู้เอกราชกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จในเวลาเพียง เจ็ด เดือนเท่านั้น หลังจากขับไล่พม่าออกไปแล้ว พระองค์ได้ทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพั พันสามร้อยสิบเอ็ด เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบสี่ พรรษา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระศรีสรรเพชญ์หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่คนทั่วไปนิยมขนานพระนามพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาที่ถูกฝ่ายพม่าเผาผลาญวอดวายทำลายบ้านเมืองจนหมดสิ้นเกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับมาเป็นเมืองหลวงได้ดังเดิมจึงทรงเลือกเมืองธนบุรีที่มีความเหมาะสมขึ้นเป็นราชธานีพระราชกรณียกิจของพระองค์ในลำดับต่อมาคือการรวบรวมกำลังไว้ต่อสู้กับพม่าต่อไปและสร้างความเป็นปึกแผ่นของพระราชอาณาจักรซึ่งในเวลานั้นได้มีผู้ตั้งตนเป็นใหญ่ห้าชุมนุมต่างๆได้แก่ชุมนุมพระเจ้ายาพิษณุโลกชุมนุมพระเจ้าแฝงชุมนุมเจ้าพิมายและชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชและเมื่อรวบรวมชุมนุมของพระองค์เองที่กรุงธนบุรีแล้วก็มีถึงห้าชุมนุมพระองค์ทรงใช้เวลาในการปราบชุมนุมต่างๆอยู่สามปีจึงเสร็จการปราบปรามได้เสร็จสิ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบสาม ทำให้พระราชอาณาจักรเป็นปึกแผ่นเดียวกันส่วนหัวเมืองมาลายูได้แก่เมืองปัตตานีเมืองไซบุรีเมืองกันตันและเมืองกันตานูซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยามาแต่เดิมและได้แยกตัวเป็นอิสระเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการทำสงครามขยายพระราชอาณาเขตของกรุงศรีอยุธยาออกไปอย่างกว้างขวางโดยได้ทำศึกสงครามกับพม่าและอาณาจักรอื่นๆรวมสิบสองครั้งในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้ายามหากษัตริย์ศึกและพระเจ้ายาสุรศรียกทัพเข้าไปปราบเขมรแต่ก็ต้องยกทัพกลับเนื่องจากกรุงธนบุรีเกิดจลาจลโดยพระยาสอนได้ก่อกบฏยกกำลังเข้ายึดกรุงธนบุรีแล้วจับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ไปทรงผนวดที่วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งและเมื่อสมเด็จพระเจ้ายามหากษัตริย์ศึกยกทัพกลับมาถึงกรุงธนบุรีได้ปราบปรามกบฏสำเร็จราษฎรและบรรดามหาอมาตย์จึงได้พร้อมใจกันอัญเชิญให้สมเด็จพระเจ้ายามหากษัตริย์ศึกขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่หกเมษายนพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าโดยตลอดรัชสมัยของพระองค์ได้ทรงทำศึกสงครามมาโดยตลอดเวลาสิบห้าปีด้วยกันโดยไม่ได้หยุดหย่อนได้ขยายพระราชอาณาเขตของกรุงธนบุรีออกไปจนเกือบเท่าสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงแก่พม่าพระองค์ได้รับการถวายพระราชสมญานามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ประชาชนชาวไทยต่างรู้จักดีในนามพระเจ้าตากสิน